สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายเด้อสุผู้สุคนอยู่เมืองไทยสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ มื้อนี้เป็นวันหยุดของตี๋มายหลังจากที่เฮ็ดงาน หลายจนบ่มีเวลาพี่น้องนะคะ ตลอดหลายๆเดือนมานี้มื้อนี้เป็นมื้อหยุด ของ <laughs> ของหลายๆเดือนก็ว่าได้ค่ะ ก็เลยมาย่างแบบหาความสุขให้เจ้าของเนาะค่ะเนาะก็เลยขึ้นเขาจักหน่อยนึง <coughs> บัดนี้สิลงเขาได้บัดนี้ ตอนขึ้นหนักแล้วตอนลงนี่เร็วขนาดได้พี่น้องในครึ่งทางแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็สิลงละไปพี่น้องเฮาย่าง หาความสุขให้เจ้าของพี่น้องเอ้ยความสุขเฮาก็มีแค่นี้ล่ะ นะคะ มื้ออื่นก็เฮ็ดงานนะคะ เลิก อาจสิเลิกดึกเด้อค่ะ สามทุ่มพุ่นละ ประมาณนี้คิดว่านะแต่ก็พยายามสิเฮ็ดให้มันเร็วๆเพราะว่า ต้องไปรับตี๋น้อยเพราะตี๋น้อยเพิ่นบ่นอนอยู่บ้านพ่อเพิ่นเด้อจ้ะเพิ่นจะโทรตามโทรตามเลย นะคะตี๋มายเสร็จตี๋มายก็ ลงไปรับลูกแล้วก็รับขึ้นมานะคะ ตอนเช้า ลูกชายไปโรงเรียนจั่งใดอ๋อตอนเช้าตี๋มายสิ อ่าเฮ็ด ข้าวให้เขานะคะเฮ็ดข้าวแล้วก็ พอเขาจะมารับนะคะ ตี๋มายก็ อ่าลงไปนั่งรถเมล์นะคะ ไปทำงานนะคะเฮ็ดงานสามหม่องเลยนะคะ งานคือเงินนะคะ ไม่มีงานก็ไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็ไม่มีใครคบหานะคะ ไม่มีแม้กระทั่งคนรู้จักเพราะว่าเขาบ่รู้จักเขาเขาบ่มีเงินนะคะอ่าเอาง่ายๆสรุป ฉะนั้นตี๋มายเฮ็ดงานตี๋มายอยากกลับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ นะคะ นี่แหละเด้อพี่น้องความสุขของเฮามันบ่มีอิหยังหลายดอกเฮ็ดไปค่ะ อันไหน อันใดที่เฮ็ดให้เฮามีความสุขก็ทำไปเฮ็ดไปสร้างไปเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นป่าเห็ดที่ที่บ่ได้ขึ้นมานะคะ ปีที่แล้วบ่ได้ขึ้นเพราะว่า แต่ตรงนั้นก็เอาพอแห้งแล้วแต่ว่าปีนี้โอปีหน้าสิขึ้นมาฝั่งนี้ได้บาดนี้ ตี๋มายคิดว่าเห็ดสิออกหลายเพราะว่าปีนี้เห็ดออกหลายมากแล้วก็เก็บบ่ทันพร้อม นี่ค่ะป่ามันอาจจะเป็นในเป็นตาย้านเด้พี่น้อง แต่มันบ่คือจังเมืองไทยเลยค่ะ บ่มีการ <laughs> อีหยังแน่นอนบ่มีพิษมีภัยย่างขึ้นเขาผู้เดียวย่าง บ่อันตรายนอกจากว่าสัตว์ป่าเท่านั้นพี่น้อง งูเหี่ยวเขียวกระปอมนี่ก็พุ่นละป่าลึกๆเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะ ทางขึ้นไป เนี่ยว่านะอะนะคะ ปีหน้าเฮาก็มาพบมาพ้อกันใหม่เก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะปีหน้าสิขึ้นมาเร็วๆเพราะว่าเห็ดปีนี้มันออกเร็วกว่าทุกปีเด้ปกติตี๋มายคิดว่ามันสิออกประมาณนู่นล่ะ ใกล้ๆนั่นพุ่นละพี่น้องแต่ว่าคาดผิดมันออกเร็วแล้วก็ออกหลายพร้อมนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะเขา เมื่อวานนี่กับมื้อก่อนนะคะหมอกลงหนักมากเลย เสียดายบ่ได้ถ่าย คลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งนะคะเพราะว่าตี๋มายบ่มีเวลาอีหลีไลฟ์สดก็อยากไลฟ์อยู่เด้ อยากจับรางวัลอยากจับฉลากก็บ่ทันได้หยังมื้อนี้ก็ ขอให้ตี๋มายพักผ่อนนะคะ แต่ว่าตี๋มายสิเฮ็ดคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อก็อย่าเบื่ออย่าหน่ายกันมีหยังก็ ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี แล้วก็ อ่าเพื่อนๆเมืองไทยหลายๆคนเด้อค่ะ เด้อไปค่ะ หมอกก็ลงอยู่ในมื้อนี้แต่ลงบ่หลายนะคะ ลงบ่หลาย ก็เป็นป่าเป็นเขานี่ล่ะไม่หมู่เจ้าเบิ่งนะคะ <coughs> อ่ะ ตี๋มายสิถ่ายส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหมู่เจ้าสิเบื่อนะคะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเดี๋ยวสิถ่ายข้างล่างให้เบิ่งอีกนะคะ ไปค่ะ ตี๋มายก็ลงมาข้างล่างแล้วนะจ๊ะแต่ยังบ่ทันได้ถึงบ้านอันนี้ก็ป่าเห็ดเฮาทั้งนั้นเลยค่ะป่าเห็ดเฮานะคะบรรยากาศหมอกบ่ลงหลายแล้วก็อ่าต้นไม้ต้นไรก็เริ่มสลบสไลด์นะคะเพราะว่าช่วงสิเข้าหน้าหนาวแล้วมอเตอร์ไซค์ขับบ่ได้เด้ค่ะก็สิขับได้อยู่แหละแต่มันหนาวแต่ว่าถนนมันลื่นนะคะนะคะถนนมันลื่นแล้วอันคือเฮา save ตัวเองคือบ่ต้องขับนั่งรถเมล์ค่ะดีที่สุดเพราะว่าตี๋มายก็ถือว่าเก่งมากเพราะว่าปีนี้ขับถึงเดือนตุลาเลยปกติปกติสิงหาสิงอ่าปกติก่อนตุลานี่ตี๋มายสิบ่ขับรถแล้วเด้เพราะว่าเฮ็ดงานเนาะงานตรงมาก่อนนะคะอ่ามันสะดวกสบายพร้อมฝนตกตี๋มายก็ขับไปจ้ะขอแต่ว่าบ่มีลมฟ้าฮ้องนะคะไปได้เบิดนะคะนี่จ้านี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปเถอะค่ะอีหยังมันดีก็เฮ็ดไปเพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าอนาคตข้างหน้ามันสิเป็นจั่งใดมื้ออื่นตื่นขึ้นมาจักสิเป็นจั่งใดนะพี่น้องเนี่ยแบบนี้ละค่ะต้นไม้ต้นไรก็เหลืองแล้วนะพี่น้องเหลืองแล้วนะจ๊ะบนน้ำตกอาจจะภาพสั้นๆเนี่ยจากน้อยด้วยจ้ะผ้าลงเขานี่ค่ะบรรยากาศหมอกบ่หมอกบ่ลงหลายเด้อค่ะมีนิดๆนะแต่แต่สองมือก่อนโอ้หมอกลงสวยมากแต่ว่าเสียดายที่บ่ได้ถ่ายรูปให้เบิ่งนะพี่น้องเสียดายแห้งนะคะจะเว้าถึงนะคะตี๋มายเปิดเฟซมาโอ้มีแต่ข่าวข่าวอย่างหมู่เจ้าคงสิฮู้กันดีเนาะเต็มอยู่เป็นคนไทยต้องสนับสนุนคนไทยนำกันนะคะอ่าเพราะว่าเฮามาเฮาเฮาไปเฮ็ดงานอยู่บ้านเมืองเขาเขาดูถูกพวกเฮาคือหยังนอร์เวย์ก็มีเด้อค่ะแต่ว่าก็บ่ได้เป็นทุกคนบางคนคนไทยน่ะชอบนินทาคนไทยให้ฝรั่งฟังมันบ่แม่นเด้พี่น้องคนไทยน่ะมีมันมีดีกว่ามันมีดีเยอะแยะเลยคนไทยน่ะไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆแม้แต่อาหารเสื้อผ้าการกินทุกอย่างสวย perfect ถามว่าเมืองนอกก็งามมีสวยแต่อย่าเอามาเปรียบเทียบกันว่าเออตรงนั้นดีเพราะว่าเฮาภูมิใจเฮาเกิดเป็นคนไทยพี่น้องฉะนั้นต้องสนับสนุนคนไทยนำกันอ่าข่าวออกมาเต็มหนึ่งแต่ว่าที่แน่ๆหมู่เจ้าเพราะว่าตี๋มายคิดว่าคนไทยมีสติรู้ถูกถูกผิดชั่วดีคนไทยรู้ดีว่ามีสติบางคนบ่มีสติได้บางคนพี่น้องเออจักสิว่าจังไดอันนั้นก็คือว่าโลกโซเชียลเนาะเบิ่งไกก็ปวดหัวเป็นบั่นทอนจิตใจเฮาซื่อๆบางทีตี๋มายเบิ่งก็อยากจะเข้าไปยุ้มหัวเด้พี่น้องสัมภาษณ์มื้อนี้ก็ได้แต่ว่าเบิ่งบ่จบดอกนะคะ เป็นตาซัง นะคะอือซุมื้อนี้ก็บ่ได้สนใจผู้ใดดอกค่ะเพราะว่าชีวิตเจ้าของก็ยังสิเอาบ่รอดแล้วนะคะเฮ็ดงานอย่างเดียวก็เบิ่งข่าวก็อันใดข่าวที่มันบั่นทอนจิตใจเฮาก็บ่ต้องเบิ่งพี่น้องซะเออให้เบิ่ง เบิ่งให้เบิ่งแบบอันใดที่มันสร้างสรรค์แบบตลกขบขันไปพุ่นพี่น้องชีวิตเฮาจะได้ยืนยาว เออ ปวดหัวนำนะ <laughs> แม่นยังดอก เอาละค่ะตี๋มายก็พาหมู่เจ้ามาขึ้นเขาเด้อมื้อนี้เด้ออย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งได้กันจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันเข้ามาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะต้นมาต้นไร่กัน เรื่องก็คือแล้วพี่น้องคลิปนี้จะประมาณสิบนาทีเด้อค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามตี๋มายในเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเหลืองหมดแล้วนะคะ อันนั้นก็จะเป็น อ่าตรงใต้เขามันนี่ก็จะเป็นหมอกนะ ไอ้ส่วนนั้นก็จะเป็นอ่าเป็นเขาเรียกก้อนเมฆนะพี่น้องนี่หมอก หิมะนะยังไม่ตกนะปีนี้ยังไม่มาเลยแต่ว่าแถวเหนือน่ะมาแล้วนะคะตกแล้วนะคะมันจะเป็นบาง โนเวย์จะเป็นบางพื้นที่นะที่มันตกเร็วนะคะส่วนมากจะเป็นเหนือที่หนาวหลายๆพี่น้อง ตกเร็ว อ่าตกแล้วก็ตกเร็วแล้วก็หยุดก็หยุดซาพร้อมเด้อบัดนี้คุณเมษาก็ยังมีตกอยู่เด้ค่ะแต่ว่าที่นี่มันก็ดีอยู่ บางบางคนก็ถามว่าปีนี้มันช้าไหมตี๋มายว่าไม่ช้านะเดี๋ยวมันก็มา <laughs> ถามหามันหลายเดี๋ยวมันมาพี่น้อง อืม นี่แหละค่ะ งามเด้อพี่น้องอยากให้เจ้ามาสูดอากาศอากาศดีดีเด้อพี่น้องตอนเช้าอาจจะหนาวนิดนึงแต่ว่าอากาศดีเวอร์เลยค่ะ เย็นเย็นจิบกาแฟไป นะคะ นั่งปกติบางครั้งตี๋มายนะถ้ามีเวลานะ ถ้ามีเวลาตี๋มายก็สิเอา อ่าเอาโอวัลตินเอากาแฟฮ้อนๆขึ้นมานั่งจิบตรงโคนโขดหินตรงนี้เลยค่ะนั่งชมวิวชมไม้ไปมีเวลาเนาะลูกก็ไปโรงเรียนนะคะเพราะว่าวันหยุดพักผ่อนเขาเนี่ยเขาก็อยาก หาหาเติม เติมเต็มความสุขของเขาด้วยการธรรมชาติพี่น้องธรรมชาติบำบัดได้ทุกอย่างเลยนะคะนั่ง คิดอีหยังไปเรื่อยเปื่อยพี่น้องนะคะ อ่า มื้อนี้ก็บ่ได้พกมาดอกพี่น้องฟ้าว บ่ได้ฟ้าวดอกย่างมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่าก็บ่ได้นั่นกาแฟกินหลายก็บ่ดีค่ะพี่น้องเออ ตี๋มายก็ย่างย่างมาแต่เช้านี่มันบ่ายสองแล้วนะคะ ตี๋มาย มาประมาณสิบเอ็ดโมงย่างขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เห็นต้นไม้ต้นนี้ไหมคะสวยมากๆเลยทุกคนนี่อยากให้ดู ต้นไม้นี่สวยมากๆเลยเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างไปดูกันนะคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะเพราะว่านานๆที <laughs> จะลงไลฟ์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเข้ามากันเยอะๆนะคะเดี๋ยวรอเพราะว่า ไม่รู้วันหยุดจะอีกวันไหนนะแต่ว่าจะมีวันหยุดอยู่แหละ ดูก่อนถ้างานเพราะว่าตี๋มายรับงานเยอะมากเลยนะคะมื้อนี้เป็นมื้อหยุด นะคะก็เลยอยากจะเติมเต็มความสุขให้เจ้าของบ้างนะเฮ็ดงานมาเมื่อยแล้วนะคะ จังใดตี๋มายสิหาเวลาว่างๆนะมาจับฉลากกันเด้อหกบ้านนะคะ ตีบดีอาจจะสิบสองบ้านไปเลยนะคะที่เดียวนะคะเพราะว่าบ่ได้จับฉลากมาสองเดือนแล้วได้พี่น้องสองเดือนบ้านเดือนละสามบ้านก็หกบ้านแต่ว่าจะจัดไปนะคะสิบสองบ้านเลยนะคะแต่ขอให้หยุดแบบว่าหยุด เดี๋ยวจะ บ่บ่อยากจะรับปากว่าสิหยุดมื้อใดนะพี่น้องเพราะว่าตี๋มายก็บ่ฮู้นะคะ ถ้างานน้อย อาจสิได้กลับมาไลฟ์สดให้หมู่เจ้าเบิ่งนะคะเหมือนเดิมหรือ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็บ่รู้ว่าสิมีงานหลายบ่นะคะอ่าปีนี้งานเข้ามาเฮาก็ฟ้าวเก็บโกยเอาพี่น้องนะคะไปค่ะ จะพาไปดูต้นไม้ต้นนี้สวยมากๆเลย นะคะ บ่รู้นะเวลาตี๋มายย่างทู่ย่างหยังเนี่ย ตี๋มายมักมาเบิ่งต้นไม้ต้นนี้มันรู้สึกว่ามัน ถ้ามองด้วยศิลปะมันก็สิงามนะคะงามแล้วก็แบบสวยอะสวยเลยแหละค่ะ นะคะโอ้อีกสองเดือนก็สิ้นปีแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้สำเร็จอีหยังไปหลายอย่างเลยพี่น้องยังค้างยังค่าหลายเรื่องหลายเล่าอยู่ค่ะจังใดก็ขอให้พี่น้อง นะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายนะประสบความสำเร็จนะคะอีหยังบ่ดีก็ทิ่มไปนำปีเก่าเด้อพี่น้องเด้อให้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็อย่าเบิ่งอีหยังที่มันบั่นทอนจิตใจเฮานะคะเบิ่งอีหยังให้มันมีความสุขนะคะตลกขบขันไปนะคะมักไผ ก็เบิ่งผู้นั้นนะคะ บ่ว่ากันเห็นบ่พี่น้องเจ้าเห็นบ่ ตี๋มายก็จะลงไปแล้วอาบน้ำอาบท่านะคะ ก็ตื่นแต่เช้าแล้วแหละทำกับข้าวทำอะไรให้ลูกชายนะคะ อืม พ่อเขาก็มารับมื้อเช้านี่ ถ้าตื่นเราก็มานอนเลยพี่น้องมันชินแล้วค่ะมันชินแล้ว มันตื่นเช้าแล้วมันนอนนอนมื้อหนึ่งสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเองนะคะ เฮ็ดงานมาบางครั้งก็เลิกเลิกได้พี่น้องนะคะ บางครั้งตีตีหน่อยก็มารออยู่บ้านเด้ผู้เดียวนะคะเพิ่นก็ปิดประตูล็อกนั้นเพิ่นอยู่บ้านผู้เดียวได้อยู่นะคะเพราะว่าตี๋มายก็ฝากเจ้าของบ้านไว้เนาะ นี่ค่ะต้นนี้สวยมากๆเลยพี่น้องโอเคนะคะ ตี๋มายก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ในเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเข้ามาหลายๆนะคะผิดพลาดประการใดตี๋มายก็ขอโทษขออภัยขอให้หมู่เจ้าสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งถูกหวยรวยเบอร์นะคะหยิบจับหยังก็ขอเป็นเงินเป็นทองเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อ่ะ จังใดก็ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวหิมะตกตี๋มายจะเอาบรรยากาศ มาให้หมู่เจ้าเบิ่งตอนหิมะตกนะคะ หิมะวันอ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่าวันแรกของปีนะคะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูสำหรับมื้อนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ